อืม อืมวันนี้ขี้มูกแล้ว เป็นฟองเลย
แม่บอกถ้าน้องไม่พ่นยาวันนี้พรุ่งนี้ต้องเดินทางไปหาคุณหมอเลย พรุ่งนี้ต้องเดินทางไปหาหมอเลย แล้วดูสภาพน้อง น่ารักจริงๆ ไม่อยากไปหาหมอใช่ไหม มันนี่ไม่อยากไปหาหมอแล้วลูก ยอมจำนนเหรอครับ <laughs> ยอมอยู่ตู้แบบโดยดีใช่ไหม น่ารักที่สุดเลย พ่นยานะลูก จะได้ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ นะ เราจะได้อยู่บ้านอีกสักระยะหนึ่ง ถึงวันครบกำหนดเราค่อยไปนะ ไม่ต้องไปเดินทางพรุ่งนี้นะ คนเก่ง คนเก่งของแม่มี บางเวลาน้องก็เป็นเด็กดีเชื่อฟัง นอนให้พ่นยาแบบไม่ขัดขืน บางทีก็ ไม่ยอมก็มีแม่ก็ต้องเอามือเข้าไปกุมให้น้องอยู่นิ่งๆ หายไวๆลูกหายไวๆ นอนรอแป๊บรอแป๊บ นอนรอแป๊บลูก นอนรอแป๊บเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ไม่รู้อากาศเปลี่ยนหรืออะไร เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว มันนี่จามฟึดฟัดเลย ไม่ค่อยจามหรอก แต่แบบจะฟึดฟัดแบบ ฮึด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  ใช่ไหม ตอนนี้เลือดหยุดแล้ว หยุดตั้งแต่วันแรกนั่นแหละ วันแรกนี่วุ่นวายเลย วุ่นวายเลย หายาหยุดเลือด ตอนนี้ก็มีแค่เป็นห่วงแค่เรื่องจาม เพราะถ้าจามแรงๆอีก เลือดก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะ กระจายออกมาได้อีก อาทิตย์หน้าน้องมี นัดคุณหมอไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเดี๋ยวไปตรวจ หลายๆอย่าง เพราะว่าผ่านมา6เดือนแล้ว ยังไม่ได้ไป follow up เลย รอบนี้ก็จะต้องไปหลายอย่าง ตรวจหลายอย่างให้ครบทุกอย่างเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ แม่ก็อยู่กับน้องนะ อย่าเพิ่งลุกมันนี่ อย่าเพิ่งลุกนะลูก อีกนิดเดียว อดทนอีกนิดเดียวครับ 10 นาทีลูก 10 นาที อย่าเพิ่งลุกมาสู้กับแม่นะ อย่าเพิ่งนะ นอนก่อน กลัวใจเขาเหลือเกิน อย่านะลูก อย่านะ <laughs> กลัวใจมันนี่เหลือเกินเนี่ย อย่าพึ่งนะลูก สุดท้ายก็ต้องเอามือมากุมแล้ว พอน้องไม่เอาแล้ว น้องจะไม่อยู่แล้ว แม่ก็ต้องใช้วิธีนี้ เพราะถ้าได้พ่นยาแล้วไม่ครบโดส มันก็ไม่มีประโยชน์ หมอบอกต้องพ่นให้หมด ถ้าพ่นไม่หมดน้องก็ หนักหนัก อ้าว ไม่ไหวแล้ว นี่ลูก ใจเย็น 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 อยู่กับแม่แป๊บหนึ่ง อยู่กับแม่แป๊บหนึ่ง ต้องกดน้องไว้ ครับลูก